นี่ครับผมหนุ่มกางเกงในแดงนะครับผม
เกงในลุงนะครับ
เอาเบิ้งเอาหนุ่มกางเกงในแดงนะ เอาเบิ้งเอาเด้อครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ นี่นะครับผมนุ่งเกงในแดงนะครับ จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนเบิ้งดากพ่อใหญ่พ่นนะครับผม <laughs> โอ้เบิ้งดากพ่อใหญ่พ่นนะครับผม จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนนะครับผม โอ้นะครับผม นะครับผม ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับวันนี้เรามาดูกัปตันทานข้าวนะครับผม
ก็
<laughs> โอ้นะครับวันนี้มีกับข้าวอะไรมั่งนะครับผมเนาะ โอ้
สามที่
3-4 อย่างนี่ครับ อาหาร ที่ได้รับการนิยมสูงสุดนะครับผม ปลาร้าสับนะครับผม นะ นี่ครับสร้างพ่วงกับกัปตันนั่งกินข้าวนะครับ แซ่บบ่ครับ
แบบ
แซ่บเนาะ นะครับเนาะ
บ่ว่าอะไร
เป็นยัง
เนี่ย
ยัด <laughs> ดูนะครับดูเขาพากัน ยัดข้าวเข้าไปครับผมถ้าจะเรียกอีกอย่างหนึ่งคือสแต็กกันนะครับ <laughs>
ซะแตกเลยสิ
สแต็กได้แหละ
ไอ้บ้ากินข้าวเด้อ
นะครับผมมาเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกันนะครับผมนะพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายนะครับผมข้าวบ่ายครับบนข้าวเที่ยงครับผมส่วนชิดนั่นเป็นสายเที่ยงถ้ำนะครับท่านได้สแต็กน้ำมูหรอครับผมนะ
อีบ้าซีบุรสีสิแตกเลย
พอละ4 โมงแรกก็จะสแต็กน้ำมูอีกเทียหนึ่งครับผมนะ
พาไปสิ
เจ้าละปึ๊กปึ๊กเลยสิ
ฮะพูดไง
ฝนตกก็ใส่กางเกงขาสั้น
อ๋อ
กัปตันมันฉลาดได้น่ะมันใส่กางเกงขายาวนะ
อืม อืม
ถ้ากัปตันนะ
นะครับกัปตันใส่กางเกงขายาว ขอย่านข่อยขาดำ ขอยได้ใส่กางเกงขายาวมาโอ้ขาสั้นมา กัปตันใส่กางเกงขายาวมานะครับผมนะครับ อันที่ว่าขายาวบ่แม่นนะครับเห็นขายาวครับผม
เจ้าบ่ยัด
อันที่ว่าโอ้ข่อยบ่สแต็กน้ำดอกเจ้าสแต็กโอ้เจ้ายัดลวด
ว่าไงแม่
นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นทีมช่างนะครับผมนะครับผมพักเที่ยงทานข้าวนะครับผมเนาะ
นะ กินได้ใช่ไหมพ่อถามแล้วกินนมแล้วกินได้อยู่ครับ
ก็หลังจากที่ทำงานกันมาอย่าง เหน็ดเหนื่อยสมบุกสมบันลุยขี้ตมลุยขี้โคลนกันมานะครับผมก็ได้มายัดข้าวนะครับผมนะครับส่วนชิดนั้นไม่สแต็กนะครับผมนะครับบ่าวนุ
นี่ได้นม
ไปในน้าบ่กินข้าวหัน
จะสแต็ก บ่าวนุจะสแต็กกับเขาไหมครับผม <laughs> โอ้บ่าวนุลงมือแล้วครับผมบ่าวนุถกกางเกงขึ้นแล้วครับเอาจริงครับผม
เพิ่นสิขี้โคกพ่อเฒ่าเพิ่นบอก
<laughs>
ขึ้นได้บ่วะ
โอ้ยไปเกียร์ขี้ตมมาแล้วสายเวียกงานการบ่สร้างไปหาลีนอนเว้นเกียร์ขี้ตมนอนนุเนาะ
ข้อยก็อึดหมองนอนคักยังว่าไปนอน
<laughs> โอ้ยเนาะเอิ้งครับผม
ตัวคักสิเนาะ
เรียกบ่เฮ็ดไปรีนอนก็ไปรีนอนใส่ขี้ตมก็
เออดีนอนสกิตมเนาะโอ้สุดยอด
เบิดอยู่ว่าเท่านั้นนะคน
<laughs> นะครับ
พอใจยัง
พอใจแล้วพอใจแล้ว เอาเดี๋ยวจะต้องการนี่แหละสิ่งที่ต้องการ <coughs> นี่ครับ <coughs> พากันไปเฮ็ดงานมานะครับผมลุยขี้ตอกขี้ตมมานะครับผม
รู้ไง มี อาหารอย่างก็ยุโรปบ่ตะ
นะครับคอยอ้าวมือนี่บ่ข้าวเหนียวติดมือติดกัปตัน
อันนี้ตัง
โอ
อิตาเลียน
้
บ่ไง
เริ่มจะคล่องแล้วกับการกินข้าวเหนียวนะครับผมกัปตันนะครับผมเนาะหนุ่ม
ต้องหมูมันบ่
ไปติบเข้ามาติบเข้ามัน
ใต้นะครับ หนุ่มใต้เริ่มจะคล่องกับการกินข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวไม่ติดมือนะครับผมเนาะ
คนกำลังใส่
คุณอ่ะเพิ่งกำลังใส่อยู่
กำลังใส่
นะครับผมนี่ข้าวก็ร้อนๆนะครับข้าวก็ร้อนๆอาหารก็ทำเสร็จใหม่ๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นอุปการะคุณของ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมได้เป็นค่าอาหารมาให้ทีมช่างแล้วก็ทีมยูทูบเบอร์เราได้รับประทานสแต็กแดกหากันนะ
ว้าพี่น้องมันมาสแต็กแดกหามันนะ มาโพดโป้เฮ้ย
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม
ที่ซื้อมาให้
ที่ซื้อมาให้นะครับผมให้ยูทูบเบอร์ทุกคน สิว่าอีกเตือนนึงกับสิกระดากปากไว้
เบิ่งหน้าคนเว้า
อ๋อได้รับประทานครับผม
กระดังแล้วไอ้บัตรเขาน้ำเราได้ป่ะเนี่ย
อ๋อได้รับประทานกันนะครับผม
ผู้เฒ่าแล้วบัดนี้เขาน้ำแล้ว
นะครับผมแอดบัตรก็ได้เข้ามารับประทานด้วยนะครับผมส่วนสามหนุ่มนี้ก็ยัดมาตั้งนานแล้วนะครับ
เป็นคำที่สาม
โอติเอาครับที่ฐานของก่อนโอ้อ้ายขอโทษลาสันละโอ้ขอโทษได้หลายนะครับผม
บ่ได้จับคนดึกลงสาบ่เหรอ
นี่นะ
อ่ะมองมี
วายบอได้ปิงหลายบ่ลง
องกอดองกอด
ไม่ไล่กัน
เครียดเด้เครียดเด้
นะ นัวเด้
เมื่อวานนี่พ่อไอ้ปิงบ่กล้าลงน้ำเองได้กู
เอาบ่อีหลีบ่
ฮะ พ่อใหญ่พ่อน่ะเอาจนข่อยโอ้ยคลิปนั้นข่อยได้เป็นหมื่นนะ
อีปิงน่ะ
ข่อยแล่นหนีไอ้ปิงพ่อใหญ่พ่อจับไอ้ปิงใส่ข่อยเมื่อวาน
บ่แม่นสิจะเดือนบ่
ว้ายปิง ปิงตัวบางไงปิงข้าวเม ว้ายจับซิบใส่ข่อยข่อยแล่น
โอ้โหหูแตกแล้ว
แล่นหูลูบอ่ะ
เอาไปว่ะ เอาเย็นนะครับห้อย
เอาโจ๊กมาใส่ติ๊บ
แต่ไปเบิ่งในคลิปเขาเด้อปิงตัวบางไง
ข่อยเบิ่งอยู่แต่ว่าข่อยเบิ่งบ่ชัด
ปิงตัวบางไง
จับหำมันเด้เนาะพี่น้องเนาะ
ข่อยประกล้าศลงน้ำอีกเลยผู้ใดเอาข่อยลงน้ำเด็กข่อยเครียดให้จนยันลูกบวชพุ่นละ ลูกผู้หญิงก็สิบวชชี
ลืมทุกครั้งนะแม่ แม่เล่นนั่งอยู่ วันนี้จะเทคานกี่โมงนะ
บ่ายสาม
ให้ดูข้าวก็ไม่ดู
บ่ายสามมาสั่นวะ
บ่ายสามเอิญเย็นนี้เรากินต้มปลา ต้มส้มปลานะเนาะ ต้มส้มปลานิ่นจำแจว
นะครับผมตอนนี้นะครับแผนกแม่บ้านนะครับ
แจวเขาก็มีแล้ว
เดี๋ยวมากวางเด้อ
แผนกแม่ครัวแผนกแม่ครัวนี้คิดเมนูให้สำหรับเย็นนี้แล้วนะครับผมแผนกแม่ครัว
มะกอกมันจะใส่ มันบอกว่าแจวมะกอกแล้วมันไปหามะกอกมาให้
ใส่บักกอกก็ใส่ล่ะ นี่
นี่เด้
<laughs> นี่บักกอก
ปาดใส่
ฮะปัด
ปาดใส่เจ้า
หอยมันก็เลือดออกตัว
ได้
ข้างหลังแซ่บ
บอกแล้วเขาสิตำแจวหางผักใครสิออกไปซื้อหางผักให้เฮาบัดนี้
นะครับผม
พี่เฟื่อง
นี่ผู้บ่ได้เบียกในงานนี่
เครียด
ไปเลย
ป้าตัว <laughs> นะฮะ
หางผักก็คือต้นหอม
หอม
ต้นหอมต้นหอม
หางผักคือต้นหอมนะพี่จำไว้เดี๋ยวเวลาหนูบอกว่าหางผักนะ หางผักคือต้นหอม เมื่อล้างไว้ นะ ถ้าหนูบอกพี่เฟื่องซื้อหามาให้หนูหน่อยนะพี่รู้เลยว่า เป็นต้นหอม
ต้นหอมผักซี่ นี่ครับผมก็
เอาลงมาเลย
เอาแบ่งกินเลยแบ่ง
เราก็นะครับผมได้รับประทานกันนะครับกินข้าวเอาแบ่งกินนะครับป้มปิ้งปลาดุกนะครับผม
แบ่งไว้ให้ ที่ยังไม่มานะ
นะครับผม
ไม่น่าเชื่อนะเขาเอาผักอีตู่มา
นะครับ
แต่ไข่มันเป็นไข่ดิบหรือเปล่าดัน
สับ
ครับผมข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวห่อนๆนะครับผม <laughs> นะครับน้องโจ้ก็นะครับนี่ถ้าเจ้าบ่เสื้อคอยถามแอดใช่เบิงอีปิงบ่แอดใช่หมู่บ้านนี่ ปิงบ่หมู่บ้านนี่ <laughs>
เอาหมดแดงปะเอาหมดแดง
ปีตัวใหญ่หนึ่ง
เออ
ใหญ่
ปิงข้าว
เพิ่นกินข้าวก่อนครับ
ว่าจะตำพริก
โอ้ครับผม
มาแม่
คั่ว
มันเตะโบ้มันนั่งบ่ได้
นั่งเลยขันจีนั่ง
นั่งทั้งคอกนู่นดิ
อ่ะ
นั่งทั้งข้อบาวนู่น
กินเนี่ยปิ้งปลาจำแจ่วเจ้าน่ะ
เนี่ย นะครับผมนี่ก็ครับ
ตอนนั้นจะของมากกับจะยังไหน
เพราะว่าเขาอิ่มแล้วดิ
สเต็ปเพิ่นแบบเมื่อวาน
นั่งได้
อิ่มแล้ว
นั่นดิเอามา
นี่ครับผมก็
อ๋อ
รับประทานข้าวกัน
ก็คอยให้
คือไม่
นะครับผม
ก็ให้คอยเอาคลิปแหน่เห็นบ่
นะครับผม
เอามาตั้งไว้นี่เอาคลิปกระได
นะครับนี่ก็
คอยบ่ได้คลิปให้คอยเอาคลิปแหน่
นะครับทีมสร้างเพิ่น นะครับผม
แต่ทีมช่างทานข้าวนะฮะ
ท่านเข่าครับผมสำหรับเที่ยงค่ำจังข่อยนี่ค่อยเดี๋ยวค่อยสแต็กกันที่หลังก็ได้ครับผม
ช่างใหญ่ยังไม่มานะช่างใหญ่บอกกินเลยนะฮะช่างใหญ่
น้องเขากินไป
<laughs> นะ
มันปัดปูนนะ
เอาเบิ้งเขาเลยว่าให้บ่ถ่ายบ่ให้
ยังบอก
ให้บ่
บ่
มันสีเย็นเราสิ
กินเขาบ่ให้ถ่ายบัดนี้
มันก็ไป
บ่กินข้าวบ่อยไทย <laughs> นะครับ
ใครไม่กินข้าวไม่ต้องถ่ายนะคะ
โอ้ครับผมข่อยทายมาแล้วครับผม <laughs> นะครับผมก็บรรยากาศการทานข้าวนะครับของทีมสร้างนะครับทีมสร้างยูทูบเบอร์นะครับผมนั่งกินข้าวสแต็กแดกหากันนะครับ
อีกแล้วไอ้บัส
โอ้ไม่ใช่โอ้นั่งรับประทานข้าวกันนะครับ <laughs> นะครับผมสนุกสนานกันไปนะครับผมนอกครับว่า
ผู้ใดซักคำเว่าเอฟซีกับเขากูบ่พ่อหน้าได้อพี่น้องเด้อ
กัน <laughs> โอ้ยของข่อยมันเป็นสายที่สแต็กน้ำข้าเจ้า
โอ
บ่ได้แด้กห้าพ่อ
บ่ได้แดกหาพร้อมครับผมส่วนข้าเจ้านั่นข้าเจ้าอันเฮ็ดงานแต่เช้า <laughs> ข้าเจ้าก็กินก่อน <laughs> นะครับผมก็เว้าหยอกเว้ามวนกันไปครับผมเว้านัวหัวมวนนะครับผมนะครับผมบ่มีอีหยังนะครับผมขอโทษขออภัยสำหรับคำเว้าคำจาที่สำหรับทุกท่านบ่พอใจบ่ถือขี้หูพวกเจ้าก็
ไม่ได้บ่ปิดฝา
ฟังผ่านๆเอาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมชาติครับผมสแต็กแดกฮา
เว่าอีกแล้ว